น่ากินมากเลยครับ
ผมเป็นคนง่ายๆกินก็กินง่ายๆนี่แหละสไตล์ของผม
สวัสดีครับพบกับพ่อครัวหวานอาหารทำง่ายๆสไตล์พ่อครัวหวานอีกแล้วครับ วันนี้พ่อครัวหวานจะมานำเสนอ หมูตกครก หมูตกครกคอยดูนะครับหน้าตาหมูตกครกจะเป็นแบบไหน ติดตามดูครับ ก่อนจะไปชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ คอหมูหมักนะครับ
สูญเสียกันไปเท่าไหร่ กับคำว่าไวยทอง ไม่จริงหรอกพี่น้อง คนไวยทองไม่มีจริง ดูผมสิยังหล่อล้ำผมดกดำผิวพรรณดูสดใส พูดจาดูจริงใจ
เคล็ดลับทำเส้นมะละกอให้กรอบนะครับ
ใคร
แช่น้ำเย็นเอาน้ำแข็งมาสะดุ้ง
ผมเป็นคนหวานหวาน ตำนานคอนบุรี
ประมาณสิบนาทีครับ เส้นก็จะออกมาดูเด้งๆกรอบๆ เคล็ดลับทำให้เส้นมะละกอกรอบ
จุนเจือมิตรสหาย ผมเป็นคนง่ายๆกินก็กินง่ายๆนี่แหละสไตล์ของผม
วัตถุดิบก็จะมีที่เราเตรียมกันไว้นะครับ คอหมู มะนาว มะเขือเทศ ชีฝรั่งหั่นท่อน มะเขือเจ้าพระยา ถั่วลิสง พริกกระเทียม น้ำมะขาม น้ำปลา น้ำตาลเชื่อม ชูรส มีเส้นมะละกอ ที่แช่น้ำแข็งสะดุ้ง เส้นจะเด้งกรอบนะครับ เราแต่งสีสันด้วย แครอท ถั่วฝักยาว พริกแห้งเราก่อนจะตำตากแดดให้มันกรอบเวลาตำมันจะได้กรอบกรอบมันจะได้ไม่เหนียว ความเผ็ดขึ้นอยู่ความชอบของ คนตำ ผมชอบเผ็ด ประมาณนี้
ผมเถิดพี่น้อง
พริกแห้งพอเวลาตากแดดแล้วมันจะกรอบแล้วมันจะตำละเอียดง่ายขึ้น
สุขความสดใส ไม่ใช่ไว้
จะมาปรุงรสกันนะครับ น้ำเชื่อม
มันอยู่ที่ใจเรา
น้ำเชื่อมนี้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ
ชีวิตเรากำหนดเอง
น้ำมะขาม
เป็นคนหวานหวาน เมืองตำนาน
ชูรส
บุรี ลูกหลาน
มะนาว
คนดี รักจริงมีไม่เสื่อมคลาย
ช่วงนี้เราชิมรสชาติก่อนนะครับว่ามันจะ
ช่วยเหลือ
พอใจเราไหม
มิ
ผมจะเติม
ผมเป็นคน
น้ำเชื่อมอีกนิดนึง
ง่ายๆ กินง่ายๆนี่แหละสไตล์ของผม
รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานเค็ม มะเขือเทศมะเขือเจ้าพระยา ถั่วลิสงคั่ว เส้นมะละกอ
จากคนหวานหวาน หวานหวานคนจริงใจ ไปที่ไหน ใครก็ชม อายุเป็นเพียงสายลม นิยามคำคม จาก
คอหมู หมูตกครกแล้วครับ ชีฝรั่งหั่นท่อนนะครับ น่ากินมากเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับหมูตกครก หน้าตาสุดยอดหน้าตาน่ากินเหมือนคนทำอ่ะ ต้องเจอกับข้าวเหนียว จิ้มจิ้ม อื้อหือ ล้างมือเลยนะครับ ล้างมือสะอาดแล้ว แบ่งกันกินเอา เรื่องแซ่บๆต้องยกให้พ่อครัวหวาน อร่อย คอหมูหมัก เนื้อนุ่มๆเด้งๆ กับเส้นมะละกอ กรอบๆกับรสชาติสามรส สุดยอด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อครัวหวานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นหมูตกครก สวัสดีครับ ถ้าใครไม่มั่นใจในการตำนี่ครับ ผมมีน้ำปรุงรสส้มตำไทย ใส่น้ำนี้สี่ช้อนต่อหนึ่งครก รับรองคุณภาพอร่อย สุดยอดจริงๆในราคาขวดสี่สิบบาท พ่อครัวหวานฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ